วันนี้พบกับการเตรียมอาหาร สี่ เมนูนะครับสำหรับ หนึ่ง วัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MEAL PREP THAI นะฮะ เดี๋ยวนี้เรามาเตรียมอาหารกัน เริ่มจากการหุงข้าวก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมนะครับ อันนี้เราผสมกับข้าวหอมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราล้างก่อนเนาะ มีทริคให้นิดนึงนะครับผมสำหรับอัตราส่วนจากข้างถุงหลังจากล้างแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำใช่ไหม ถ้าเราไม่อยาก ใช้กระชอนอย่างเงี้ย ให้เราจำระดับน้ำไว้ ตวงไว้ก่อนเลยก่อนล้างเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราซาวข้าวแน่ล้างน้ำออกเสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำในปริมาณใกล้เคียงกับที่ระดับที่เราจำไว้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ตวงไว้ อันนี้น้ำที่หุงผมใช้น้ำดื่มเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำประปานะครับ น้ำที่ล้างก็ใช้น้ำดื่มเหมือนกันนะครับ เปิดเตาไฟ วันนี้เราไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะฮะ หุงโดยใช้เตาแก๊สแบบนี้เลยนะครับ หรือใครอยากง่ายก็ใช้หม้อไฟฟ้าก็สะดวกดีง่ายดีนะครับผมนะตั้งรอไว้นะ เดี๋ยวน้ำเดือดพอดีหลังจากเราหั่นผักอันนี้เสร็จนะครับ ไปมาอันนี้เป็นบัตเตอร์นัทนะครับตระกูลฟักทองเหมือนกันนี่แหละนะครับ ฟักทองเวลาเราเอาไส้ออกเราใช้ช้อนขูดแบบนี้จะง่ายนะครับนี่จะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผมไม่ค่อยปอกเปลือกเพราะว่าผมชอบลืม เวลาเรานึ่งไปพร้อมกับหุงข้าวเนี่ยชอบลืมดูนะครับ ถ้าปอกเปลือกมันก็จะเละไป <laughs> อันนี้ไม่ปอกเปลือกก็จะแข็งหน่อยกำลังพอดีหน่อยนะครับ พักไว้ แครอทเหมือนเดิม ผักเราคุ้นๆนะฮะ สามแบบที่เราใช้ในหลายๆคลิปนะครับ ผักสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะนะครับ อันนี้แครอทก็ปอกผิวออกก่อนนะครับ หรือไม่ปอกก็ได้ล้างให้สะอาดสะอาดก็ได้นะครับนะแล้วก็หั่นท่อนหั่นแว่นอะไรตามชอบเลยนี่ผมก็หั่นเป็นท่อนแล้วกันนะครับ พอดีพอดี ใครชอบมากชอบน้อยก็เลือกได้เลยนะครับ พวกนี้แคลอรี่ไม่ได้สูงมากนะครับ ช่วยให้อิ่มท้องได้ เพิ่มจากข้าวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ข้าวไม่เยอะเนาะ แล้วก็บรอกโคลี่นะครับผม นี่อันนี้หัวเก่าหน่อย <laughs> นะยังไม่หมดแล้วก็เอามาใช้นะครับผม แล้วก็เติมหน่อยนะ ให้เต็มสี่มื้อเรานะครับ พอดีพอดี ไปหั่นง่ายๆแบบเนี้ยนะฮะ ถ้าเกิดเราจะเอาทั้งเขาเรียกอะไรทั้งหัวเล็กๆมานิดนึงก็ผ่านิดนึงแล้วกันเนาะ หลังจากล้างน้ำเสร็จเมื่อกี้หั่นแล้วเอาไปล้างน้ำนะครับก็เอามาตั้งไว้บนหม้อ นะครับบรอกโคลีเราจะใส่ทีหลังหลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับสักระยะหนึ่งนะครับอ่ะกลับมาเตรียมเนื้อสัตว์กันต่อนะฮะวันนี้เราใช้อกไก่ นะเดี๋ยวเรามีพริกแกงนะครับกับผัดซอสเทริเนี่ยนะครับเราใช้ไก่ ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับที่เป็นหั่นชิ้นแบบนี้นะครับ ก็หั่นชิ้นพอดีพอดีนะครับอย่าให้หนามากนะฮะเดี๋ยวมันจะนานตอนผัดนะฮะกว่าจะสุกนะครับ นี่ ง่ายๆมีดแนะนำให้ลับก่อนนะครับมีดคมจะหั่นง่ายกว่านะครับเป็นอันตรายน้อยกว่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราทำลาบนะฮะ ไก่ขี้เกียจสับก็ไปซื้อไก่บดแบบนี้มาเลยนะฮะให้ร้านเขาบดให้ได้นะครับบอกอกไก่เนื้อล้วนไม่เอาหนังนะครับบดให้ด้วยนะครับ อ่ะแล้ววันนี้เรามีซาบะนะครับ ซาบะผมก็หลังๆผมใช้แบบ ผ่าสำเร็จมาแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมาผ่าเองนะครับมีขายทั้งที่แมคโครโลตัสนะครับบิ๊กซีก็น่าจะมีเหมือนกันนะทั่วไปลองหาดู นะครับราคาไม่แพงนะครับ นี่แล้วก็หั่นท่อนหรือใครจะไม่หั่นท่อนก็ได้อ่ะพอหั่นเสร็จทางนู้นเตรียมมาหันมาดูทางหม้อนะก็เดือดพอดีพอเดือดแบบนี้นะครับ อ่าก็เบาไฟลงนิดนึงนะครับอ่าตอนแรกเราเร่งให้มันเดือดนะครับ โอเคพอเบาไฟแล้วก็ระหว่างรอนี้เราก็มาผัดเมนูแรกกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับวันนี้ใช้เตาสองหัวเนาะ <laughs> โอเคสเปรย์น้ำมันบางๆนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่หอมใหญ่ซอยลงไปนะครับ แล้วก็อกไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ชั่งก่อนนะครับ ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกรัมร้อยห้าสิบกรัมอันนี้คำนวณแล้วแต่ ความต้องการของร่างกายแต่ละคนเลยนะครับ ถ้าแบบเอาคิดง่ายๆไม่ไม่ วุ่นวายอะไรก็ผู้หญิงร้อยกรัมผู้ชายร้อยห้าสิบกรัมก็ได้เอาง่ายๆแบบเนี้ยนะครับ นะ แล้วก็ผัด จนไก่พอสุกเลยนะครับ นะเมนูอาจจะซ้ำหน่อยใครอยากได้เมนูอะไรใหม่พิมพ์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะ คอมเมนต์ นี่ กระทะสุดเก่าของเรานะฮะ <laughs> เมื่อก่อนเป็นเทฟลอนนะครับพอมันเสื่อมแล้วก็ขัดออกนะฮะเป็นกระทะอลูมิเนียมธรรมดาไปแล้วนะครับ โอเคพอไก่เริ่มสุกนะฮะใส่ซอสเทริยากิลงไป นะก็ใช้ทั่วไปเลยผมไม่ได้ใช้ low sodium นะครับ นะนี่ไม่รู้จะไปหา low sodium มาจากไหนเพราะต่างจังหวัดมันหาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมแล้วช่วงนี้โควิดนะเดินทางลำบาก นะไม่ค่อยอยากไปที่ที่แบบเจอคนเยอะๆเท่าไหร่นะเสร็จแล้วหนึ่งเมนูเมื่อกี้ก็ตักใส่กล่องไว้นะครับผมทีนี้ มาดู ข้าวเรานะครับนี่น้ำเริ่มงวดแล้วนะครับแล้วก็ยังเดือดอยู่เดี๋ยวตรงนี้เราใส่บรอกโคลีที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับเข้าไปนะ ฟักทองกับแครอทก็ยังไม่สุกมากนะครับเห็นไหม เดี๋ยวมันจะสุกพอดีกันนะครับเดี๋ยวก็ปิดฝาไปกระทะเมื่อกี้เอาไปล้างก่อนนะแล้วมาทำต่อ นะฮะเดี๋ยวเราผัดพริกแกงกันต่อนะฮะก็ใช้พริกแกง ธรรมดานี่แหละนะครับ หรือใครอยากโขกเองก็โขกได้เลยนะผัดกับน้ำ อาจใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับให้มันหอมผมรู้สึกว่าเวลาใส่น้ำมันไปหน่อยๆมันจะหอมกว่านิดนึงนะครับก็ผัดจนพริกแกงสุกนะครับ แล้วเราก็ลงเนื้อไก่ไปนะเหมือนเดิมนะผู้หญิงหนึ่งร้อยผู้ชายหนึ่งร้อยห้าสิบเอาง่ายๆแบบนี้นะครับผม แต่ใครอยากละเอียดก็คำนวณได้เลยผมเชื่อว่า ท่านที่ทราบละเอียดเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องใส่เท่าไหร่นะครับ โอเคถ้าแห้งก็เติมน้ำนิดนึงนะฮะวันนี้เราใช้ไฟแรงนิดนะครับจะได้เร็วๆ นี่ก็ผัดจนไก่สุกเหมือนเดิมง่ายๆแบบเนี้ยนะฮะ เราเน้นทำง่าย <laughs> ใครก็ทำตามได้นะครับแบบนี้ โอเคมือใหม่ไม่เป็นก็ทำตามได้นะพอไก่เริ่มสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับนิดเดียวนะครับผมเทไปตรงขอบกระทะนะฮะ มันก็จะได้กลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็ใส่พริกใบมะกรูด นะที่ซอยไว้ฉีกไว้นะครับคั่วสักครู่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานใส่กล่องรอไว้ได้เลยนะครับอันนี้ง่ายๆเสร็จแล้ว นะปรุงน้อยๆแบบนี้เลยไม่ได้ปรุงเยอะ นะครับ นี่ไป อ่ะพอผัดเมนูที่สองเสร็จทุกอย่างสุกพอดีเห็นไหม ผักเดี๋ยวเรายกผักลงนะครับผม โอเค แล้วก็ข้าวนี่สุกกำลังดีเลยนะครับเดี๋ยวรอเราอุนิดนึงนะฮะ อาจจะปิดไฟเลยก็ได้หรือว่าเบาไฟใช้ไฟน้อยๆก็ได้นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้สักครู่แล้วค่อยปิดไฟนะครับอ่ะเมนูที่สาม เดี๋ยวเรามา ย่างซาบะกันนะจริงๆไม่เรียกย่างไหมอันนี้เรียกนาบกระทะนะครับ ใครจะใช้ทั้งชิ้นเลยก็ได้นะทั้งซีกเลยก็ได้นะฮะ การทำแบบนี้เราจะได้ ข้าวหน้าซาบะเหมือนกับที่เราต้องไปซื้อแบบเป็นร้อยอ่ะนะต่อจานเนี่ยนะครับในราคาไม่กี่สิบบาทนะครับต้นทุนนะครับ นี่ ย่างไว้สักพักมันก็จะพอสุกอันนี้ผมตัดข้ามเวลาเนาะมันอาจจะเวลาสักนิดนึงแต่ย่างทั้งหมดเนี่ยประมาณห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะตรงนี้ อันนี้ใช้กระทะเคลือบก็จะง่ายนะครับ นี่ ตรงขอบขอบมันชอบงอนขึ้นมานะครับผมมันทำให้ไม่ไม่ค่อยสวยนะครับเราสามารถเอาไปนาบกับตรงขอบกระทะเนี่ยมันจะโค้งรับพอดีกับ กับตัวปลาพอดีนะครับแล้วก็เอาด้านข้างแปะลงไปด้วย นะครับนี่ จะได้สีสวยๆทั่วๆนะไม่มีสีขาวๆแบบแหลมๆเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบนี้ สวยเลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะแบบทอดทั่วไปนะครับสเปรย์นิดเดียวนะเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของสารเคลือบในกระทะนะครับเนี่ยจนรอจนสีเหลืองสวยแบบนี้เลยนะครับ และนี้ผมจะใส่ซอสเทริลงไปเลยนะครับ แล้วก็เขย่าแบบนี้เขย่ากระทะนะครับให้มันเคลือบปลา นี่ง่ายๆแบบนี้เลยหรือใครจะเอาปลาออกนะครับผมแล้วก็ราดทีหลังก็ได้เสร็จแล้ว ตักใส่กล่อง ง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเมนูสุดท้ายของเราวันนี้นะฮะลาบอีกแล้ว <laughs> นะมีท่านผู้ชมบอกไอ้แอดชอบลาบแน่เลยนะผมก็ชอบนะง่ายๆนะครับผมก็ใช้อกไก่บดนะครับหรือสับก็ได้ใครชอบสับก็สับเองนะครับผมใครขยันผมขี้เกียจนะฮะก็ใช้แบบนี้เลยง่ายๆนะครับก็คั่วจนสุกนะฮะ ตอนเริ่มใส่น้ำไปนิดนึงนะมันจะได้ไม่ติดกระทะมากนะครับเห็นไหม โอเค พอเริ่มสุกทั่วแล้วนะครับเรา ปรุงรสนิดนึงด้วยน้ำปลานะครับเทขอบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คั่วสักครู่นะครับ ว่าน้ำปลาเนี่ยต้องคั่วกับความร้อนถึงจะกลิ่นโอเคนะครับกลิ่นหอมเลย โอเค นะสุกทั่วหอมและ ดับไฟที่เตาได้เลยครับตรงนี้เวลาเราปรุงเราจะไม่เปิดไฟนะครับสำหรับลาบนะครับอ่ะใส่ข้าวคั่วเข้าไป พริกป่น นะครับแล้วก็มีหอมแดงซอยต้นหอมซอยนะใครจะใส่ใบเครื่องหอมอื่นๆก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะฮะ ตามชอบนะฮะตรงนี้ นี่ มาพากเสียงทีหลังนี่น้ำลายสอเลยทีเดียวแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เสร็จแล้วพร้อมรับประทานนะฮะตรงนี้ไปตักใส่กล่องแล้วตักใส่จานไว้ได้เลยนะครับวันนี้เราทำสี่มื้อก็อาจจะตักใส่กล่องนะครับนะแบ่งไว้ นะทานหลายๆมื้อนะครับนี่ ให้ดูหน้าตาก่อนตอนอยู่ในกล่องแบบนี้ นี่นี่พริกแกงเมื่อกี้เรานะครับ ซาบะ นี่ แล้วก็ลาบนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราตักข้าวใส่นะครับ ประมาณทัพพีกว่าๆตรงเนี้ยนะ ใครสะดวกชั่งชั่งได้เลยนะฮะอันนี้ผมกะเอาประมาณจากที่ชั่งหลายๆรอบแล้วก็ประมาณโดยสายตาได้แล้วอันนี้จะร้อยกรัมกว่าๆนิดนึงนะครับ นะกำลังอิ่มพอดีนะครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็จัดผักที่ เรานึ่งไว้นะครับใส่เข้าไปในกล่อง นะเท่านี้ก็ เรียบร้อยนะฮะผมรอให้เย็นสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วค่อย เอาเข้าตู้เย็นนะสำหรับใครที่จะเก็บไว้กินหลายๆมื้อโดยแช่ตู้เย็นนะครับ นี่แค่นี้ก็ได้แล้ว นะเสร็จแล้ว นะใครไปลองทำตามดูก็มาเม้นพูดคุยกันไว้ด้านล่างนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างให้กันด้วยนะครับ